ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ เมื่อวานผมก็ได้พูดจาถึงปปช.ซึ่ง ผมทวงถาม ในคดีที่เกี่ยวข้องกับพรรคประชาธิปัตย์ เมื่อ 15-16 ปีที่แล้ว นั่นก็คือคดีปรส.อันเนื่องมาจากรัฐบาลคุณชวนหลีกภัยกับรัฐมนตรีคลังคุณธารินนิมมานเหมินในขณะนั้น ได้ทำความเสียหายให้กับประเทศไทยไป 600,000 กว่าล้านณ ปี 2541 แต่นับถึงวันนี้นี่ มูลค่าความเสียหายมันเป็น 1.14 ล้านล้านเข้าไปแล้ว ผมลงจากเวทีไปก็สังหรณ์ใจอยู่เหมือนกันว่าปปช.คงจะต้อง ด้านหน้าทำสิ่งที่ผมทวงถามคือให้ทำคดีในอดีต คดีสำคัญคดีที่ ชาติเสียหายไปตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ยอมทำปรากฏ เมื่อตอนเย็นวานปปช.ก็มีแถลงการออกมา สั่งสอบ นายกรัฐมนตรีสั่งสอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและสั่งสอบ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายกยิ่งลักษณ์รัฐมนตรีจารุพงษ์และรัฐมนตรีเต้น ในข้อหา ละเมิดมาตรา 157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ กับขบวนการ แบ่งแยกประเทศนี่น้องครับ วันนี้พาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับ นะไอ้ที่ผมทวงถามเมื่อวานนี้ให้ไปจัดการกับนายกชวน รัฐมนตรีธารินในขณะนั้น 15-16 ปีมาแล้ว เขาไม่คิดอยากจะทำ แต่เรื่องราวที่นปช.ไปจัดงานลั่นกลองรบที่โคราชเมื่อเดือนที่แล้วปลายเดือนที่แล้วยังไม่ครบเดือนเลยนะครับ มันรีบทำเป็นรถด่วนซุปเปอร์ไฮเวย์เลย super high speed train เลย เห็นไหม พฤติกรรมของปปช.ในขณะนี้ผมกราบเรียนว่าน่าเป็นห่วงนะ เป็นพฤติกรรมที่ดูเหมือนว่าจะสอดรับกับพฤติกรรมของผู้นำกองทัพ ที่ เร่าร้อนเหลือเกินขณะนี้ออกมากล่าวหาพี่น้องคนเสื้อแดงในข้อหา กบฏแบ่งแยกประเทศ ลุกลามไปใหญ่โตขณะนี้ ในวันเดียวกันเมื่อวานนี้ผมมานั่งฟังที่สิ่งที่ปปช.มีแถลงการออกมาว่าจะดำเนินคดีนายกรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ในข้อหาที่ ไม่ดำเนินการกับผู้ที่จะเตรียมการก่อการกบฏแบ่งแยกประเทศ ก็มีข่าวต่างประเทศไล่หลังมาอีกเหมือนกัน เป็นข่าวต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการ ที่ แคว้นไครเมีย ได้มีการลงประชามติแยกตัวออกจากประเทศยูเครนครับพี่น้องครับ ผมได้เคยพูดจาเรื่องนี้จั่วหัวไว้เมื่อก่อน 4-5 สัปดาห์ที่แล้ว วิกฤตการณ์ในประเทศยูเครนเนี่ยมันเป็นอุทาหรณ์ ให้กลุ่มอมาตยาธิปไตยในประเทศนี้ได้พึงสังวรไว้ ทำไมคนในรัฐไครเมียทั้งหมดในแคว้นไครเมียทั้งหมดเนี่ยผมพูดว่าทั้งหมดเพราะว่าผลการลงประชามติของคนในแคว้นไครเมียเนี่ย เขาลงมติให้ พ้นจาก ประเทศยูเครนขอไปสังกัดที่ประเทศรัสเซียแล้วเมื่อเช้าประธานาธิบดี ปูตินได้เซ็นลงนามยอมรับแคว้นไครเมียเป็นส่วนหนึ่งของประเทศรัสเซียเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมต้องกราบเรียนว่านี่คืออุทาหรณ์สำคัญ ความจริงมันไม่มีประเทศไหนในโลกนี้หรอกครับ ที่จะปล่อยให้ประชากรของตัวเอง หรือกดดัน กดขี่จนกระทั่งประชากรของตัวเองในรัฐใดรัฐหนึ่งในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เขาต้องลุกฮือกันขึ้นมาทำประชามติเพื่อขอ แยกตัวเองออกจากประเทศที่ตัวเองสังกัด ไครเมียเป็นอุทาหรณ์ให้กองทัพให้อมาตยาในรูปขององค์กรอิสระปปช.ก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยสอดรับตีรับเป็นลูกระนาดตอนนี้ ได้พึงสังวรไว้ว่าสิ่งที่ท่านกำลังกระทำเนี่ยท่านกดดัน ท่านพยายามสร้างเรื่องราว สร้างนิยายไปผูกเอาเรื่องนิยายปรัมปรา มีขบวนการอีสานล้านนา ข้อเท็จจริงมันมีทั้งอีสานมีล้านนามีอโยธยามีศรีวิชัยมีปัตตานี3จังหวัดชายแดนด้วย ประเทศไทยเขาปกครองกันมาแบบนี้รัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ มาตรา1ราชอาณาจักรไทย จะแบ่งแยก ออกไปไม่ได้ เป็นรัฐเดียวรัฐเดียวทุกคนเข้าใจ แต่ผมจะกราบเรียนนะ ผู้นำกองทัพกปปส.ตั้งแต่ประธานยันเลขา รัฐธรรมนูญทุกประเทศเขาเขียนไว้อย่างนี้แหละครับรัฐธรรมนูญประเทศยูเครนเขาก็เขียนไว้อย่างนี้ ว่าประเทศเขาเนี่ยเป็นรัฐเดียว แต่ท้ายที่สุดสงครามฮะ สงครามกลางเมืองที่มันเกิดขึ้น ท้ายที่สุดมันก็กดดันให้ พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยเขาก็หาเหตุหาโอกาสและที่สำคัญเขาไปหา backup ไปหาผู้สนับสนุน พี่ใหญ่ฮะ กรณียูเครนก็มีพี่ใหญ่ ของแคว้นไครเมียก็คือรัสเซียครับ ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในความขัดแย้งถึงขั้นนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศนี้เป็นปัญหาภายในของเรายังไม่มีมหาอำนาจยังไม่มีจักรวรรดิที่ไหนมาครอบงำฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง วันนี้ ผมวิงวอนนะครับผู้นำกองทัพผู้นำอมาตยาธิปไตยได้โปรด อย่าหยิบเรื่องเหล่านี้มายัดเยียดเป็นข้อหาให้พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกัน คุณกลับไปย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณเถียงผมไหมว่า หลายครั้งหลายครา ที่คนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มันมีปัญหาคาราคาซังอยู่ขณะนี้ เขาก็เคยนำเสนอแนวคิดที่อยากจะให้ทำประชามติใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้คุณเถียงผมสิ คุณอยากจะให้เกิดปัญหาเหล่านั้นหรือเปล่า ตั้งสติให้ดีครับ พี่น้องประชาชนคนไทยวันนี้ไม่ว่าจะอยู่อาณาจักรล้านนาไม่ว่าจะอยู่อาณาจักรอีสาน อาณาจักรอโยธยาอาณาจักรศรีวิชัยอาณาจักรปัตตานีเขามีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวเป็นรัฐเดียวเป็นประเทศไทยเป็นสยามประเทศได้ยินไหม เหตุการณ์ความขัดแย้งในประเทศยูเครน มันเกิด ในช่วงปลายปีที่แล้ว หลังจากการชุมนุมประท้วงของกปปส.เนี่ย เขาก็เป็นประเทศที่มีความขัดแย้งทางการเมืองเหมือนกับประเทศไทยเหมือนกัน แต่ของเขาลุกลาม บ้านเรายังไม่ลุกลามอะ เรายังมีพระสังฆราชองค์เดียวกันอยู่ ได้ยินไหม ที่ประเทศยูเครนพี่น้องครับ เหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างประธานาธิบดีอดีตจะเป็นอดีตหรือไม่เป็นอดีตก็ไม่ทราบตอนนี้ประธานาธิบดียานูโควิชเนี่ยวิกเตอร์ยานูโควิชเขาถูกขับไล่ออกจากตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว เขาก็ลี้ภัยการเมืองไปอยู่ที่แคว้นไครเมียนี่แหละครับ อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นสุภาพสตรีติโมเชนโก ซึ่งขณะที่มีความวุ่นวายจะเกิดการประท้วงคู่ขนานกับการประท้วงของกปปส.เนี่ย ติโมเชนโกได้รับฉันทานุมัติจากรัฐสภาของยูเครนให้ปล่อยตัวออกจากคุกมาครับ ถูกประธานาธิบดียานูโควิชจับขังคุกแต่รัฐสภาของเขา ปล่อยตัวยานูโควิชออกมาทานโทษปล่อยตัวติโมเชนโกออกมา ในที่สุดเกิดสงคราม ระหว่างผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่าย ในที่สุดประธานาธิบดีต้อง หลบลี้หนีไปอยู่ที่ไครเมียซึ่งวันนี้ เมื่อเช้านี้ดูข่าว ปูตินเซ็นรับรองให้เป็น รัฐหนึ่งของประเทศรัสเซียไปเรียบร้อยแล้ว เราไม่อยากเห็น ความขัดแย้ง ทางการเมืองในประเทศไทย มันลุกลามไปขนาดนั้น จึงต้องขอเตือนสติ ผู้มีอำนาจ เตือนสติ ผมต้องเตือนสติจริงๆเพราะเมื่อเช้าพอเห็นข่าวพาดหัวแล้วผมคิดว่า ถ้าไม่ออกมาเตือนสติอย่างนี้ ท้ายที่สุด อะไรจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองนี้ผมไม่อยากเห็นประเทศมหาอำนาจที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย แล้วประเทศมหาอำนาจที่มีอิทธิพล ต่อการเมืองในประเทศเราแต่ดั้งแต่เดิม ต้องเข้ามามีบทบาท ในการที่จะคลี่คลายและท้ายที่สุดหนีไม่พ้นแล้วครับผลประโยชน์ของมหาอำนาจ ในแต่ละภูมิภาค เขาก็จะมาแสวงหาเขาก็จะมาดุลหลังเขาก็จะมาผลักดัน อย่าให้มันเกิดบรรยากาศอย่างนั้นเลยครับ บ้านเรามีกติกามีเงื่อนไขที่จะต้องเปลี่ยนแปลง หลังจากที่นายกรัฐมนตรี ได้ประกาศให้มีการยุบสภากระบวนการเลือกตั้ง มันต้องเกิดขึ้น แล้วมันก็ต้องสิ้นสุด แต่วันนี้ เราเอามาทุกองค์กรทุกองคาพยพ พยายามเหลือเกินจะทำให้การเลือกตั้งเนี่ย ไปไม่ถึง จุดสิ้นสุด ไม่ยอมให้เกิดมีสภาผู้แทนราษฎร ไม่ยอมให้เกิดมีการสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่ไม่ยอมให้มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ไปตามครรลองของกระบวนการประชาธิปไตย เพราะฉะนั้น ผม วันนี้ ท่าน รัฐอดีต ท่านเขาเรียกว่ารักษาการรองนายกพงเทพเทพกาญจนาก็ไปชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ ในกรณี มีคนร้องเรียนให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ ท่านอดีต ท่านโทษท่านรักษาการรองนายกพงเทพก็ ยืนยันกับศาลรัฐธรรมนูญ ว่ากระบวนการทั้งหมดต้องเดินต่อไป แต่ว่าฝ่ายกกต.ก็บอกว่าเขาทำถูกต้องตาม กติกาตาม กฎหมายแล้ว ก็ต้องรอแล้วครับว่าวันนี้ถ้าหากว่าบ่ายวันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมา ว่าการเลือกตั้งจะมีโมฆะหรือไม่โมฆะหรือจะยังไม่มีคำวินิจฉัย เราก็ต้องรออย่างใจจดใจจ่อด้วยความเป็นห่วงไม่ได้เป็นห่วงศาลรัฐธรรมนูญ เป็นห่วงประเทศนี้แหละครับ ว่าชะตากรรมข้างหน้าจะเป็นยังไงถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญชี้ออกมา ว่าไม่เป็นคุณต่อกระบวนการประชาธิปไตย ผมเชื่อได้ว่า สถานการณ์บ้านเมือง น่าจะตกอยู่ในภาวะวิกฤตอีกครั้งหนึ่งมันสูญญากาศซ้อนสูญญากาศ พี่น้องครับ ผมกราบเรียนพี่น้องว่า รัฐไทยเป็นรัฐเดียวจริงๆเป็นราชอาณาจักรเดียวแบ่งแยกไม่ได้ แล้วรัฐธรรมนูญไทยก็บัญญัติไว้อย่างนั้น รัฐธรรมนูญทุกประเทศบัญญัติไว้แบบนั้น มีรัฐธรรมนูญประเทศเดียวที่ไม่ได้บัญญัติ คือรัฐธรรมนูญของประเทศอังกฤษ สหราชอาณาจักรเพราะเขาไม่ได้บัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เขาไม่ได้บัญญัติไว้แล้วครับว่าประเทศสหราชอาณาจักรต้องเป็นรัฐเดียวเพราะเขาไม่มี รัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษร และก็เป็นเหตุ ให้วันนี้ จะเรียกว่าประเทศหนึ่งก็ได้นะสกอตแลนด์ เขาก็ขอโอกาสที่จะทำประชามติเพื่อแยกตัวออกจากประเทศอังกฤษหรือสหราชอาณาจักร นายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนได้กำหนดวัน ลงคะแนนเสียงทำประชามติในสกอตแลนด์เรียบร้อยแล้ว ประมาณปลายเดือนกันยาในปีนี้ มีจริงๆครับ แต่มาร์คไปลงคะแนนไม่ได้ครับ เขาให้คนสกอตแลนด์เนี่ยเป็นคนลงคะแนนไอ้มาร์ค เป็นคนอังกฤษนะเกิดในลอนดอนครับ <laughs> เสียดายเนาะ มันไม่ใช่ประเทศอังกฤษ ประเทศเดียวที่มีการลงคะแนนทำประชามติเพื่อแบ่งแยกประเทศนะก่อนหน้านี้ ผมเคยบอกไปแล้ว รัฐควีเบก ในแคนาดาอเมริกาเหนือเขาก็เคยทำประชามติเพื่อขอแบ่งแยกประเทศ แต่ปรากฏ ประชาชนในรัฐควีเบกส่วนใหญ่ยังอยากเป็นรัฐอยู่ในแคนาดาประชามติคราวนั้น แคนาดาสามารถ จะยังคงมีรัฐควีเบกเป็นส่วนหนึ่ง ติมอร์ ปี38ติมอร์ตะวันออกก็ขอแยกตัวออกจาก ประเทศอินโดนีเซียครับ ผู้นำกองทัพไทยหลายคนวันนี้เคยไปเป็นกองกำลังรักษาสันติภาพ เพื่อไปควบคุมการหย่อนบัตรลงคะแนน แบ่งแยกประเทศติมอร์ตะวันออกออกจากอินโดนีเซีย สำเร็จครับ แยกสำเร็จครับ ซูดาน ก็มีการแบ่งแยกประเทศเมื่อ2 ปีที่แล้วเป็นซูดานใต้ ทำประชามติเหมือนกัน สำเร็จครับ อีกหลายๆประเทศที่ผมไม่ได้ไปค้นคว้ามาให้พี่น้อง แต่ผมกราบเรียนว่าก่อนไปถึงจุดนั้นจุดที่จะมีการทำประชามติไม่ว่าในรัฐธรรมนูญประเทศไหนจะระบุไว้ว่าเป็นประเทศที่แบ่งแยกไม่ได้เป็นราชอาณาจักรเดียวหรือไม่ก็ตาม ก่อนจะไปทำประชามติล้วนแต่มีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นในรัฐนั้นๆในพื้นที่นั้นๆครับ ผมถึงต้องมาพูดย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีก เราไม่อยากเห็นสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเราไม่อยากเห็นสงครามกลางเมืองเกิดขึ้น จึงต้องส่งเสียงตะโกนดังๆบอกไปบรรดาเหล่าอามาตย์ กลไกต่างๆที่เป็นฐานอำนาจเป็นเครื่องมือ ของฝ่ายอมาตยาธิปไตยได้พึงสำเนียกไว้เถอะว่า พวกเราจะไม่ได้เรียกร้องทำประชามติอย่างแน่นอน และพวกเราก็จะไม่เรียกร้องทำสงครามกลางเมืองอย่างแน่นอน เส้นทางของการแบ่งแยกประเทศ ในประเทศไทยพวกเราไม่เคยคิด แต่สิ่งที่พวกทำที่พวกเขาทำสิ่งที่พวกอมาตยาธิปไตยพยายามทำพยายามกดดัน จำคำผมไว้ให้ดี วันหนึ่ง เมื่อพวก อมาตยาธิปไตย ผู้นำในกองทัพ ไม่สามารถ รักษา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ถ้าเขามาเรียกร้องทำประชามติเมื่อไหร่ ถ้าเขามาเรียกร้องทำประชามติเป็นรัฐปัตตานีเมื่อไหร่ วันนั้น อย่ามาก้มกราบวิงวอนให้พี่น้องอีสานล้านนาอโยธยาศรีวิชัย มาช่วยลงประชามติรักษา3จังหวัดชายแดนเอาไว้ให้เป็นประเทศไทยรัฐเดียวราชอาณาจักรเดียว ประยุทธ์จันทร์โอชา สวัสดีครับ